สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในเสาร์ของมื้อวันที่ สามสิบ ค่ะพี่น้องค่ะเดือนมกราคมนะคะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดพาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่ป่าช้าห้วยขาแข้งพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางข้ามโขงนะคะพี่น้องคะเอาพี่น้องเช้านี้นะคะแนวทางของปู่ป่าช้าห้วยขาแข้งข้ามโขงสิได้มาเป็นตัวใดพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
กันเนาะ
ก็กราบนมัสการค่ะบัว
ขอเจริญพรเอ่อโยมเบิ่งแล้วรวยตลอดทั้ง เอฟ ซี ของในประเทศญี่ปุ่น ประเทศญี่ปุ่นก็ดีหรือว่าประเทศทุกประเทศที่โทรมานั่นไล่มาบ่มันโทรไล่มา
ค่ะ
เพิ่นเด่นไล่กันทางต่างประเทศมาโดนแล้วเพิ่นก็ว่าดักฟังอยู่ดักฟังของไอ้เบิ่งแล้วรวยอยู่แล้วบัดนี้ก็เลยว่าเออเดี๋ยวมื้อสิอัดอยู่ดอกเด็กเล่าอัดแต่ว่าสิออกออกเรื่องนึงเด้อเพิ่นก็เลยว่าโอ้ยหลวงปู่เอ้ยบ่ต้องที่เรียดเรียงเลขถือบ่ถือดอกมันร้อยครูบาร้อยอาจารย์ในโทรศัพท์มีเท่าใดก็เว้าแตะเลียงเลขไผก็ว่าแม่นทุกคนล่ะแต่ว่าหลวงปู่ก็ออกไปโลดพอได้ฟังกันนะพอได้คิดฮอดแก้เหงาทำงานไปพร้อมเฮ็ดไปพร้อมเพิ่นๆเขาว่าจังซี่อยู่ประเทศญี่ปุ่นน่ะนะ
ค่ะบัว ค่ะ
โดยเฉพาะออสเตรเลียเอ่อเมื่อคืนนี้โทรมาประมาณสักทุ่มหนึ่งแต่ว่าถามว่าเวลาบ้านเจ้าเท่าใดเวลาบ้านหนูมันมันขึ้นอีซ่ากว่าเฮาน่ะบอกว่าเที่ยงเที่ยงมื้อพะนะเที่ยงว่าเที่ยงจักเที่ยงคืนหรือเที่ยงเช้าวะ
ค่ะ ค่ะ
ประเทศไอ้ออสเตรเลียนะ
ค่ะ
ออสเตรเลียก็โทรมาฟังรายการของไอ้โยมน้อยโยมเบิ่งแล้วรวยเป็นประจำพะนะ
ค่ะ
จังสีเด้อหลวงปู่ก็อยากให้ฟังไปเป็นเอ่อเพื่อนเพื่อนไปสั่นล่ะคือว่ามื้อเช้านี่ตอนตีห้ากับห้าสิบห้านาทีขั้นขั้นตีห้ากับศูนย์ห้าเนาะห้าเบิ่งนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนกมันมาฮ้องทั้งสองตัวนั่นล่ะนะตัวหนึ่งว่าฮ้องว่าสองสี่ตัวหนึ่งว่าสี่หกตัวหนึ่งสองสี่สี่หกยุคที่แม่น
ค่ะ ค่ะ
เลยเลยไล่มันหนีบอกว่าหนีไปไสก็หนีเด้อฮ้องหลายเทื่อคนผิดเอ่อคนซื้อผิดซื้อถูกแล้วก็บ่ได้เงินเสียเงินหลายแล้วย้อนนกนี่เด้อพะนะมันก็เลยเงียบไปพอสะโดนน่ะมาอีกตอนตีห้าห้าสิบห้าที่นะก่อนหกโมงเช้านะ
ค่ะ
มาฮ้องอีกสี่หกสี่หกสองสี่สองสี่สองตัวเลยคือจังมันแจ้งเฮานี่แหม
<laughs> ครับผม
ฉะนั้นก็ขนาดโยมก็เป็นเอ่อเป็นแนวทางไว้เด้อเบิ่งแล้วเป็นแนวทางไปกับเบิ่งกันทุกผู้ทุกคนก็ไล่แล้วก็ไล่ส่งให้มวยพวกฟังแน่แล้วก็อย่าลืมว่าเอ่อถ้าแม่นออกสี่หกหรือว่าสองสี่มื้อแลงนี่ลาวพัฒนาก็เอามาซอยกันเป็นทุนบวชนาคกำพร้านาคกำพร้าหมายความว่าเอ่อเขาเจ้าบ่มีทุนบวชบ่มีพ่อมีแม่จังซี่นะเอามาไว้วัดนำไอ้บวชบวชแล้วส่งไปอยู่ทางอื่นก็ส่งไปนะสินะก็เลยเป็นทุนก็ได้บุญน่ะเนาะแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นขายออกสองสี่กับสี่หกมื้อแลงอีหลีก็เอาเฮ็ดบุญนำกันเด้อโยมเด้อก่อนที่จบนี่ก็ขออำนวยพรให้ญาติโยมทุกผู้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าจนเฮ็ดหยังบ่พอได้ก็ขอให้ได้เฮ็ดหยังบ่พอรวยก็ขอให้รวยย้ำอีกทีหนึ่งมันฮ้องตอนตีห้าห้าสิบห้านาทีเด้อ
ค่ะ
ตีห้าห้าสิบห้านาทีสองสี่กับสี่หกขอเจริญพร
ขอบคุณปู่หลายๆด้วยค่ะ ปู่กราบนมัสการนะคะ สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะแนวทางจากปู่ป่าช้าห้วยขาแข้งค่ะ พี่น้องแนวทางข้ามโขงนะคะ พี่น้องคะนกมะฮ้องบอกเวลาตีห้าห้าสิบห้านาทีเด้อค่ะ พี่น้องคะนกมะฮ้องบอกเวลาตีห้าห้าสิบห้านาทีนะคะมะฮ้องบอกสองสี่แล้วก็สี่หกค่ะ พี่น้องคะสองสี่แล้วก็สี่หกเด้อค่ะ พี่น้องเด้ออย่าลืมค่ะ พี่น้องคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมค่ะสำหรับแนวทางจากปู่ป่าช้าห้วยขาแข้งข้ามโขงแลงนี้พี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะพี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากปู่ป่าช้าห้วยขาแข้งนะคะ พี่น้องคะอย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่ป่าช้าห้วยขาแข้งค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะพี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกดอ่าติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการเนาะค่ะพี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งพี่น้องสำหรับแนวทางของปู่ป่าช้าห้วยขาแข้งเนาะค่ะ เอฟ ซี เพิ่นก็อยากอ่าฟังเสียงปู่เนาะปู่แล้วเว้าดีพี่น้องเออเว้าคือจังดีเจจัดรายการนี่ไหมคะพี่น้องคะเออเว้าคือจังดีเจจัดรายการเนี่ยพี่น้องเพิ่นก็อยากฟังซั่นเด้ปู่แล้วเว้าแล้วก็บ่มีของมีค่าเลยพี่น้องเว้าลื่นไหลไปเลยนะคะพี่น้องคะเออเว้าลื่นไหลคือจังอันอันเพิ่นเอิ้นว่าหยังล่ะพี่น้องดีเจอันอันหมอลำนั่นแม่พี่น้องคะเออไอ้ก็เอิ้นบ่ถูกเนาะค่ะ อันผู้เปิดงานอันผู้เป็นผู้ประกาศ งานหมอลำนะพี่น้องแอดก็บ่เคยบ่ค่อยได้ไปงานหมอลำปานใดนะคะพี่น้องคะแต่ว่าปู่เราเว้าคือจังอันนักจัดรายการ เออนักเออแอดเว้า แอดคิดออกแล้วเป็นคือจังอันนักจัดรายการวิทยุอะนะพี่น้องคะเออ คือจังนักจัดรายการวิทยุอัน อ่า สิมีเพลงลูก อ่าหมอลำอีหยังสินะพี่น้องอยู่ในวิทยุน่ะเออปู่เราเว้าลักษณะแบบนั้นนะคะพี่น้องคะเออ เอฟ ซี เพิ่นก็มักฟังนะคะพี่น้องคะเออบ่ว่าแต่ เอฟ ซี มักฟังเบิ่งแล้วรวยก็มักฟังเนาะปู่เราเว้าลื่นไหลเอ่อลื่นไหลเป็นแบบธรรมชาติไปเลยจังซี่นะคะพี่น้องคะเออนั่นแหละพี่น้องคะมื้อนี้ นกก็มาฮ้องบอกแล้วเด้อพี่น้องเด้อคือปู่เราเว้าสู่ฟังนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะเออนกมาฮ้องบอกแล้วนะคะจังใดก็ให้พี่น้องมีโชคไปนำกันผู้ใดเห็นคลิปนี้นะคะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อกดติดตามไว้กดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้องผู้ใดกดแชร์กดติดตามก็ขอให้มีโชคเฮงๆรวยๆปังๆไปนำกันสุขุสุขคนแรงนี่นะคะพี่น้องคะเอาพี่น้องอยากให้เบิ่งรวยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดในโค้งสุดท้ายในโค้งสุดท้ายอ่าของรัฐบาลไทยนะคะแล้วก็ ข้ามโขงนะคะคอมเมนต์เข้ามาบอกเบิ่งแล้วรวยพร้อมเด้อค่ะพี่น้องคะคอมเมนต์เข้ามาบอกเบิ่งแล้วรวยพร้อม นะคะพี่น้อง เวลาที่นกฮ้องบอกนี่ก็สำคัญที่พี่น้องเวลาที่นกฮ้องบอกเนี่ยเขามาต่อกันมา สามสี่ เทื่อแล้วเด้พี่น้องเออเข้ามา สามสี่ เทื่อแล้วนะคะพี่น้องคะงวดที่มันออกศูนย์เก้านั่นนกก็มาฮ้องบอกเวลา ศูนย์เก้าจุดหนึ่งแปด นะคะก็เข้าเวลาที่นกมาฮ้องบอกนะคะพี่น้องคะมื้อนี้อ่านกมาฮ้องบอกเวลา ตีห้าห้าสิบห้านาทีนะคะ ศูนย์ห้าจุดห้าห้า นเนาะพี่น้องเนาะเออนำไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสำหรับอ่าแนวทางของปู่ป่าช้า ห้วยขาแข้งนะคะข้ามโขงเนาะค่ะพี่น้องคะอ่าเบิ่งแล้วรวยกันนำเสนอเป็นแนวทางคือเก่าพี่น้องคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมนะค่ะเอออย่าลืมนะคะพี่น้องคะคอมเมนต์เข้ามาบอกเบิ่งรวยพร้อมนะคะพี่น้องอยากให้เบิ่งรวยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเส้นท่านใดก็คอมเมนต์เข้ามาบอกเบิ่งรวยพร้อมนะคะพี่น้องคะเอาคลิปนี้นะคะแนวทางของปู่ป่าช้าห้วยขาแข้งข้ามโขงเช้านี้นะคะมีเพียงซ้ำนี้ค่ะพี่น้องคะแอดกสิได้ขอตัวลาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ